สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ รายการของ SET นะครับ ก็ลบอยู่ 10.75 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,382.95 จุดนะครับ ส่วน MAI ก็ลบอยู่ 0.95 จุดนะครับ ตอนแรกก็สีเขียว แต่ตอนนี้ก็ตาม SET ไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 426.31 จุดนะครับสำหรับ MAI นะครับ ราคาทองคำยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ อยู่ที่ 2,026.8.93 ออนต่อดอลลาร์นะครับ WTI ก็อยู่ที่ 77.80 บาร์เรลต่อดอลลาร์ แล้วก็เป็น spot อยู่ที่ 81.74 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนเงินบาทก็อ่อนค่าขึ้นไปอยู่ที่ 36.06 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับการเก็งกำไรของนักลงทุน ด้วยการดูการเอาเม็ดเงินเข้าไปที่หุ้นตัวใดมากที่สุดนะครับใน 5 อันดับแรกนะครับ วันนี้นะครับตัวแรกก็เป็น HANA นะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกันเยอะเลยนะครับ มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 276.36 million นะครับ มี value 2,018.97 million นั่นเองนะครับทำไม HANA ถึงลงนะครับ ก็ราคาลงไปตอนนี้ก็ไปที่ 5.25 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 36.25 สตางค์นั่นเองนะครับ ลงไปตั้ง 5 บาทนะครับ ก็แน่ว่า trading ราคาเป้าหมายนั้นอยู่ที่ 39 บาทนะครับ ยังคงต้อง trading หรือซื้อต่อนะครับสำหรับหยวนต้ายังให้คำแนะนำเอาไว้นะครับ ส่วนฮาน่านั้นแนะยังกรุงศรีก็แนะถือนะครับ เพราะว่าราคาเป้าหมายคือ 51 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาย่อลงมานะครับ ไปดู 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 18% 17% นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 23% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 15% จะเห็นว่า sideway down ลงไปอย่างแน่นอนอย่างรุนแรงนะครับ PE มีเพียง 13 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ 2.19 มี EPS อยู่ 2.03 แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ 0.50 นะครับ ถือว่ายังคงเอาได้นะครับ ราคา 36 บาท ตอนนี้ก็ถือว่าไม่แพง ย่อตัวลงมาแรงนะครับ ก็พอให้เข้ารับพอดีนะครับ จากจังหวะนี้ก็จะเห็นว่า ราคาก็ย่อจากลงด้านบนสุดของกรอบ linear regression ลงมาล่างสุดนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ถ้าเป็นนักลงทุนเราก็จะบอกว่าเข้าเก็งกำไร เพราะอะไรครับ ฮาน่ามีการเคลื่อนตัวขึ้นไปตามจังหวะของการเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ linear regression ก็คือเมื่อสูงสุดก็ลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด นี่เป็นเหตุผลอันดีที่ราคาขึ้นลงอย่างถูกต้องตามจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นจังหวะลงสุดแล้ว ถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรเราก็เข้าเก็งกำไรในราคาปัจจุบันคือ 36 บาทนะครับ เราก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไปที่ 56 บาทหรือ 50 บาทนะครับ ราคาจะไปที่ 50 บาทนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะไปเป็นอย่างที่เรา ได้เล่าให้ท่านฟังหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็โดดลงมาเป็น สีเขียวนะครับ ถ้ากระโดดแล้วเปิดกระโดดลงมานี่เป็นสีเขียวนี่ก็ถือว่าโอกาสดีดกลับขึ้นไปสูงนะครับ ดูจาก volume นะครับยังคงเข้า volume ซื้อนะครับ volume ซื้อ วันนี้เข้าไป 55.69 million นะครับ แม้ว่า MACD RSI กับ MACD ยังคงชี้ลงนะครับ แล้วก็ OBV ก็ ชี้ลงนะครับ เป็นจังหวะขาลงนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ RSI ลงมาต่ำกว่า 20 นะครับ หมายว่าเขาเหวี่ยงลงมาต่ำกว่าจุดที่ควรจะขึ้นไปก็คือ เส้นปะก็คือเส้น 20 นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปก็ มีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับดีด ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วทำกำไรได้อย่างงดงามนะครับ ถ้านักลงทุนลองเข้าเก็งกำไรดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเราทั้งหมด แต่ท่านควรจะดูตัวนี้เป็นตัวอย่างว่า เราบอกว่าต้องเข้า ก็ควรลองดูนะครับว่าจะเป็นเข้าอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า ในจังหวะถัดๆไปจะทำกำไรให้กับท่านหรือเปล่า ซื้อในขณะที่ทุกคนกลัวนะครับ หุ้นของไทยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าทุกคนกลัวหรือมีแนวโน้มที่จะไม่เชื่อถือ เราควรที่จะเข้าไปแล้วก็วิเคราะห์ว่าหุ้นนั้นๆยังมีโอกาสอย่างไร เราจะต้องทำกำไรอย่างไร อย่าง HANA ก็เป็น แผงวงจรใช่ไหมครับ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็น่าจะทำกำไรได้กับ ขึ้นกับฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ลองดูก่อนนะครับว่า คอม เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ให้บริการผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ครบวงจร เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า HANA นี้ก็ต้อง มีโอกาสที่จะทำกำไรกลับขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าอิเล็กทรอนิกส์ลงไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดีดกลับขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้ก็ มีกับเกี่ยวกับ EV รถ EV อะไรพวกนี้ต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้อง รอต้องคือต้องดีดกลับขึ้นมาในสักวันหนึ่งนะครับ ก็แนะนำท่านประมาณนี้นะครับ มาที่ตัวที่ 2 Global นะครับ Global ก็ ราคาบวกขึ้นมา 0.40 นะครับ มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 180 162.38 million นะครับ มี value อยู่ 340.11 million นะครับสำหรับ Global นะครับ อันดับ 2 นะครับ สยาม Global House นะครับ ตัวนี้นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 0.97% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 12% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 5%จังหวะยังคง sideway up ขึ้นมานะครับ PE 31.74 เท่า มี yield อยู่ 1.03 มี EPS สุดกำไรสุทธิอยู่ที่ 0.53 แล้วก็มี DPS อยู่ที่ 0.17 นะครับ เป็นจังหวะ sideway เราไปดูของเขากัน กราฟก็เป็นจังหวะ ตัวนี้ยังคงจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะทำกำไรต่อนะครับ หลังจากที่พุ่งพ้นเส้น2ร้อยวันนะครับเหนือเส้นต้านทาน ขึ้นไปได้นะครับ เพราะนั้น โอกาสที่จะไปต้านทานอีกเส้นหนึ่งก็คือ เส้น linear regression สูงสุดคือ 16.67 บาทนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปที่ 16.60 นะครับ ราคาก็มีโอกาส sideway ขึ้นไปชนเส้นต้านทานสูงที่ 16.67 บาทนะครับ ดูจากอะไรครับ volume นะครับ sideway เป็น volume ซื้อนะครับ ส่วนใหญ่เป็น volume ซื้ออยู่ที่ 20.73 million RSI sideway up ขึ้นไปนะครับ ยังไม่ชน overbought อยู่ที่ 65 นะครับ MACD ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ ยังมีโอกาสขึ้นได้ต่อ เช่นเดียวกับ OBV ยืนยันว่าราคายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาทั้งหมดยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ global นะครับ ก็จะไปที่ราคาสูงสุดของเส้น linear regression คือ 17 บาทนะครับ ให้นักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ ถัดมาที่ตัวที่ 3 ก็คือ KTB นะครับ KTB วันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับ อยู่ที่ 16 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะรักษาตัวเองนะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 12.50% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 0.62%แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ลบไม่บวกนะครับ PE 5.79 เท่า มี yield อยู่ 4.26 มี EPS อยู่ 2.18 แล้วก็มี DPS อยู่ที่ 0.68 นะครับด้วยราคา 16 บาทก็ถือว่า ใช้งานได้ทีเดียวในการที่ปันผลนะครับ แต่ว่ายังน้อยกว่า SCB นะครับ SCB นี่เข้ามาเหนือเมฆนะครับปันผลที่ 7 บาท 84 สตางค์นะครับ ถือว่าต้องยอมรับยานแม่อย่าง SCB เขานะครับ ในกลุ่มของแบงค์นะครับ ตัว SCB นี้ให้ผลกำไรเยอะที่สุด การปันผลเยอะที่สุดนะครับ เป็นปีแรกของเขานะครับ ไปดูนะครับ buy volume อยู่ที่ 72.12%มีการซื้อมากกว่าการขายนะครับ sell volume อยู่ที่ 27.88%นะครับ จังหวะโอกาสก็จะมี sideway ขึ้นไปนะครับสำหรับ KTB นะครับ ไปดูกราฟของเขากันนะครับ กราฟของเขาเป็นจังหวะ ค่อยๆขยับทำกำไรขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับความหมายของเขาก็คือจะ ขยับขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression แล้วมีโอกาสที่จะไปชนเส้น2ร้อยวันนะครับ ที่แรงต้านทานสูงที่ 18.67 บาทนะครับ ตัวนี้จะ sideway จาก ตรงต่ำสุดตรงนี้จะขึ้นไปที่ตรงนี้แล้วก็ขยับแล้วก็ sideway ขึ้นไป โอกาสจะไปชนเส้น2ร้อยวัน ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะวิ่งพุ่งขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันนะครับ ก็ เราก็เห็นว่ายังคงเก็งกำไรได้นะครับสำหรับ KTB นะครับยังไงก็มี volume เข้ามาเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่า volume ล่าสุดเป็น volume ขายนะครับ แล้วก็อยู่ที่ 54.51 million ส่วน RSI ยังคง sideway ไปด้านข้างอยู่ที่ 42 MACD ก็เช่นเดียวกัน sideway ไปด้านข้างนะครับ OBV ยังคง sideway ถึง sideway up นะครับมีโอกาสพุ่งขึ้นต่อนะครับสำหรับ OBV นะครับ ราคายังคงผันผวนนะครับแต่ว่ามีโอกาส sideway ไปด้านข้างนะครับ ก็เกาะติดแล้วก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่กรอบ linear regression ด้านบนสุด ก็มีโอกาสที่ขึ้นจะไปชนเส้น200วันนะครับ ก็เรียนท่านลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ KTB ราคาเหมาะเหม็งนะครับไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนะครับ มาที่ตัวที่ 4 ก็คือ CPF นะครับ CPF นะครับ หรือนะครับ CPF หรือ ประกอบธุรกิจอาหารที่จำแนก ตามหลักใหญ่ๆ 3 ประเภทก็คือ ธุรกิจอาหารสัตว์ ธุรกิจอาหารเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ธุรกิจอาหารนะครับได้แก่การ ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป หรืออาหารพร้อมรับประทานรวมถึงกิจการการค้าอาหารและร้านค้าอาหารนะครับ ก็คือเจริญโภคภัณฑ์นั่นเองนะครับ ก็ CP นั่นเองนะครับ CP ก็ เราก็มาดูนะครับว่าปกติ CP นี่ คือกำไรทางบัญชีนี้ไม่เพิ่มนะครับ สังเกตดูนะครับเกี่ยวกับของเจ้าสัวแต่ละอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไรทางบัญชีนี้ไม่มีเลยนะครับ คือติดลบตลอดทำไมบริษัทนี้คือเขาต้องพยายามติดลบทั้งๆที่เขา ก่อเกิดรายได้ขึ้นนะครับแล้วก็สนับสนุนนะครับมีการสนับสนุนในภาครัฐในภาคเอกชนต่างๆนะครับให้มีการแข่งขันอย่างโน้นอย่างนี้ มีของขวัญมีรางวัลให้เยอะแยะแต่ว่าทำไมบริษัทถึงติดลบตลอดนะครับ ก็ต้องน่าสงสัยนะครับเราก็ต้องไปสอบบัญชีย้อนหลังนะครับว่าทำไมถึงต้องติดลบนะครับ เขาบริหารงานเขาทำงานน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ เงินเดือนแต่ละคนก็ไม่ได้เยอะนะครับ คือเงินเดือนก็ไม่ได้ให้เยอะ แต่ว่า ค้าขายกันเยอะหรือว่าพนักงานจะไป แอบมุบมิบกันเองกับ ภาคเกษตรกรนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะต้องแก้ตรงไหนนะครับเพราะว่า ติดลบทางบัญชีนี้มันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดเราดูจนกันตรงๆนะครับ CP หรือ ของเจ้าสัวของทูของอะไรพวกนี้ถ้าเกิดจะทำกันจริงๆนี้ ถ้าคิดกันอย่างละเอียดนะครับว่าเม็ดเงินอยู่ตรงไหนนะครับเงินทำยังไงงานยังไงนะครับ จับผิดให้ถูกนะครับรับรองว่ารีดออกมาได้หลายพันล้านนะครับ ราคาก็จะมีแต่ กำไรล้วนๆเลยนะครับถ้าเกิดอันนี้ก็คือว่าเราเท่าที่ดู คือถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วเราก็จับตาดู CP นะครับแต่ละอย่างเขาก็ขายของดีนะครับแล้วก็ คือมีโอกาสทำงานทำกำไรให้กับเขานะครับ ก็ถือว่าแน่นอนว่า CP จะต้องมีกำไรแน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้เขา CPF นี่คือ ไม่มีกำไรนะครับ ดูอย่าง PE ก็ไม่มี U ก็ไม่มี DPS คือกำไรสุทธิก็ไม่มีแถม EPS กำไรสุทธิต่อหุ้น ยังติดลบอยู่ที่ 0.73 สตางค์นะครับ พิจารณาแบบนี้ก็ไม่น่าซื้อแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาต้องได้กำไรนะครับบริษัท CPF เนี่ย ต้องส่งออกต้องอะไรได้หลายอย่างนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับอาหารทุกสิ่งทุกอย่างครอบคลุมจักรวาลอยู่ในประเทศไทย แน่นอนว่าต้องมีกำไรนะครับ เพราะเป็นเจ้าเดียวไม่มีเจ้าคู่แข่งซะด้วยนะครับ คู่แข่งก็ คือมีไม่กี่เจ้านะครับ แล้วก็ลำบากนะครับในการเข้าแข่งขัน เพราะฉะนั้น เราก็ยังคงสนับสนุน CP นะครับ ว่าเขายังคงต้องได้กำไร แต่ปรากฏว่าเขาไม่มีผลการแบ่งปันปันผลเลยนะครับ ก็ไปดูดีๆแล้วกันนะครับ ท่านที่เป็นผู้ตรวจสอบนะครับ ก็ขยับ คือเราต้องทำการขยับให้เขาขยับหน่อยนะครับ คือหมายว่า เขาเป็นผู้อยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ เราก็วิพากษ์วิจารณ์ตามหลักการของเรานะครับ ว่าเขาควรจะมีกำไร แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีกำไรนี้ ยังไงเขาก็ต้องไปตรวจสอบตัวเองนะครับ ต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการบริหารงานของท่านดูว่า ทำไมท่านขาดทุนทางกำไรตลอดทางบัญชีนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูด้วยนะครับว่า ทำไมเขาถึงไม่ได้กำไรนะครับ3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบอยู่ 3.05% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ 1.60% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกอยู่ 730%นะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับ ยังคงจะต้องพุ่งขึ้นไปแล้วทำกำไรนะครับ สำหรับ ราคาที่ขึ้นตาม กราฟนะครับ ราคาก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น200วันที่ 19.51 บาท มี volume เข้ามาวันนี้ซื้ออยู่ 42.20 million RSI ชี้ขึ้นอยู่ที่ 59 แล้วก็ MACD ก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เช่นเดียวกับ OBV นะครับ sideway ขึ้นไป เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนเพราะมี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า CPO นี้ CPF หรือ CP นี้ต้องมีกำไรแน่นอนนะครับสำหรับ ของเจ้าสัวไม่งั้นก็โอ้โหไม่รู้จะทำไปทำไม นะครับไม่รู้จะเล่นไปทำอะไรไม่งั้น ราคาก็ย่อลงขนาดนี้นะครับ ก็ คือมันน่าเกลียดนะครับยังไงถ้าเป็นกำไรแล้วก็บอกว่าเป็นติดลบนี่มันไม่ถูกต้องนะครับ ต้องไปตรวจสอบย้อนหลังทางบัญชีนะครับ ว่าเขาถือหรือเขาครองเขาอะไรถูกต้องหรือเปล่านะครับ มีการนำเข้าถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คืออย่างน้อย มันต้องตรวจสอบนะครับ ยังไงเราก็ฝาก ผู้รับผิดชอบแล้วกันนะครับ ไปดูแลด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านถูกตัด ตรวจสอบมาได้ถูกก็ จะ ไปงบงิบกับเขานะครับ เขาก็จะยัดเงินยัดนู่นยัดนี่ท่านก็อย่าไปรับนะครับ อันนี้เราต้องเป็นเพื่อประเทศชาตินะครับ ถ้าเกิดว่าได้กำไรขึ้นมาแล้วก็มีภาษีขึ้นมา ก็ถือว่าทำเพื่อประเทศชาตินะครับ ยังไงต้องได้กำไรนะครับ มาที่ตัวที่ 5 ของวันนี้นะครับ ตัว BCP นะครับหรือบางจาก นะครับ บางจากนี้ก็ กำไรนะครับบางจากนะครับ ตอนนี้ก็ไม่บวกไม่ลบนะครับอยู่ที่ 43.50 สตางค์นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาติดลบไป 1.69%แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 4.19%และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่บวกไม่ลบนะครับ PE 4.53 เท่า มี yield อยู่ 4.60 มี EPS อยู่ 9.29 แล้วก็มี DPS ที่1บาท50 สตางค์นะครับ ถือว่างดงามนะครับ วันนี้ก็มี buy volume 52 แล้วก็มี sell volume อยู่ 47 ฝั่ง buy เยอะกว่านะครับ ไปดูจังหวะของราคาหุ้นกันนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway ทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนนะครับ ก็จากจังหวะต่ำสุดขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เป็นจังหวะทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุดคือ 46 บาทนะครับสำหรับบางจากนะครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้ามาเป็น volume ซื้อนะครับ ส่วนใหญ่ที่ 11.64 million RSI sideway ด้านข้างอยู่ที่ 56 นะครับ ยังคงมีโอกาสดีกลับขึ้นไปได้ MACD sideway ถึง sideway down นะครับ เมื่อแม้ว่าจังหวะ sideway down แต่ราคายืนอยู่เหนือเส้น zero โอกาสที่จะดีกลับขึ้นไปนั้นง่ายกว่านะครับ ตัว OBV ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับสำหรับสัญญาณก็บอกว่าราคายังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่ายังคงทำกำไรได้นะครับสำหรับ CP CP BCP นะครับหรือบางจากนะครับ ก็ยังคงทำกำไรได้ ก็ท่านลงทุนก็ยังคงเก็งกำไรได้จากตรงนี้อยู่ที่ 43 บาท 50 สตางค์ขึ้นไปที่ 46 บาทนะครับ อีก 2 บาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาวิเคราะห์วิจารณ์ด้วยความตรงไปตรงมา ให้ท่านได้รับทราบกัน แล้วก็สะกิดเตือนใจท่านตัวไหนควรที่จะซื้อตัวไหนควรไม่ซื้อ ก็ท่านก็นำไปพิจารณา แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการ กลั่นกรองออกมานะครับ ข่าวไม่ใช่ว่าเป็นข่าว แต่ว่าเราต้องดูว่าจังหวะของเรานั้นพอเหมาะพอเจาะกับข่าวแนวไหนนะครับแล้วก็ซื้อในขณะที่ทุกคนกลัวนะครับ แต่ว่าเราก็กลัวในขณะที่คนไม่รู้ก็ประมาณนี้นะครับ เรารู้อะไรเราก็ บอกให้ท่านนะผู้นักลงทุนได้รับทราบกันนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับและถ้าหากชอบใจกรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาด้วยความเคารพนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ